สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม HoN อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีแขกรับเชิญสุดพิเศษสองคนนะครับ คือคุณดั้มและคุณเลียวเองนะครับ สวัสดีชาว YouTube นะครับ
โอ้เย่ สวัสดีครับผม
ครับ
ผมเรียวไลเฟิลนะครับ
เลียวไรเฟิลนะครับ
ครับสายยาสไนครับ
คุณทำอะไรครับคุณดั้มครับ เดี๋ยวก็ ขอตัดไปตอนที่เล่นเลยนะครับ นี่ก็มาเล่นแก้แบนให้เพื่อนนะครับ เพื่อนเล่นแล้วออกนะครับอู้ ลูกเป็นไรนะครับ
โอเคครับตอนนี้กำลังจะเริ่มนะครับ
ยังไม่เริ่มครับ คนขาดอีกเยอะเลยนะครับ
โอ้โหขาดคุณดั้มคนเดียวครับ
อ่าครับ เริ่มเลยครับ โอเคครับ อ่า ไม่ไม่ไม่ตัดคลิปแล้วกันนะครับ โอ้โห ดูเขา ดูเปอร์เซ็นต์ความชนะนะครับ เรามียี่สิบสามครับ เขามีเจ็ดสิบกว่านะครับ
ยี่สิบเจ็ดครับยี่สิบเจ็ด
อืม
เออเจ๊ผมเล่นยังไงกัน
คุณเล่นตัวอะไร
เล่นเล่นตัวเฮียอะไรก็ได้แต่ครับ แต่ว่าผมขอตัดไปเลยดีกว่า แล้วมันจะยาวขี้เกียจตัดต่อ
โอเคเราเจอกันตอนเข้าเกม
เออ ขณะนี้ก็มีปัญหาทางเทคนิคเล็กน้อยนะครับ คือ คุณดั้มนะครับ เขาเข้ามาไม่ทันนะครับ เพราะคุณเลียวนะครับ ดูใครไม่รู้นะครับ เอานอแมดมาเล่นนะครับ
อ้าว
ความผิดของคุณเลียวนะครับ
ตามความเห็นผมครับ
ครับ อาหน้าคุณต้องดูดีๆก่อนนะครับ เข้าใจตรงกันนะเออ เรามาเล่นเลยนะครับ ในโหมดในแมปของ Mid War นะครับ มาสิครับ
มาครับ
ในแมปของ Mid War นะครับ เราจะมาเล่นกัน
มาครับ ตามกันมาครับ
ผมก็เล่นเพซเล่นนะครับ เอามัน เอาครับ เอาครับ มึงทำพวยอะไรครับ มึงทำไมไม่ยิงครับ
เฮ้ย
มึง มึงทำไมไม่เอา skill แรกก่อนครับ คุณครับ เดียวครับ
ก็ยิงไกลครับ
มึงอัพ skill แรกแล้วมึงกูดึงมาแล้วมึงก็ดีดีโอ้
เฮ้ย
มึง เอาสิครับ มึงยิงอะไรของมึงดีครับ
เป็นเป็นสเต็ปครับ
step เหี้ยอะไรเนี่ย คุณดั้มครับ คุณดั้มฮัลโหล คุณดั้มดั้มดั้ม
ฮัลโหล
อืม
ฮัลโหล
นี่นะครับ คนที่ถูกลืมนะครับ คือคุณดั้มนะครับ น่าเสียดายจริงๆครับ
นะครับ
เอาดิครับ มึง มึงช้าเหรอครับ มึง มึงดึงมาแล้วมึงยืนนิ่งทำไม
คุณไม่บอกผมนะครับคุณจะดึงมา
มึงเห็นกูเดินไป โอ้ โอ้ ทำไมเพื่อนกู กูไม่แปลกใจเลย เล่นดีๆสิครับ
เอา
มานะครับผมผมกำลังจะดึงแล้วนะครับ
นี่ครับพร้อม พร้อม
พร้อมแล้วกูก็ดึงแล้วครับเอาสิครับมึงทำอะไรอยู่ครับมึงเดินไปไกลจังวะเฮ้ย
ดึงนอกแมท
โอ้ เหนื่อยใจจริง
ใช่จริง
กูเจออย่างนี้กูเหนื่อยใจจริง
เขี้ยแม่งไกลรัศมี
มึงก็ยืนใกล้ๆกูสิครับ
ครับกูไม่เก่งครับกูเล่นอ่อนครับ
นะกูไม่ กูไม่ได้ด่ามึงกากนะอย่าคิดไปเองเลียวเลียวเลียวอย่าอย่า อ่าครับ ยิงคลิปไปครับคุณเลียวคุณเป็นตัวตีไกลคนอ่าคนเดียวของทีมนะครับ
เอา
ไม่โดนใครนะครับเมื่อกี้ดึงว่าวครับ
จะไปดึงทำไมว่าวครับ
อ่าดึงให้มันลงมาครับ
เฮ้ย
อ้าวนอแมทครับ เอาสิครับเอาสิครับนั่นแหละครับมึงยิงผู้อะไรใกล้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโซโซโซนี่นี่นี่เอามันยิงสวยสวยสวยมันต้องทำงานกันอย่างนี้เฮ้ยมาช่วยกูหน่อยมึงมาช่วยกูหน่อย เออ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับบ้านก่อน เดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนนะ
ครับครับครับเฮ้ย
จีจีไป
เดี๋ยว ซื้อมานา
อะไร ขนาดนี้ก็สองหนึ่งนะครับ ทีมอันนี้ผมคิดว่า ไม่น่ารอดครับผมว่าแพ้แน่นอนครับตอนนี้
อืม
ดูจากสถานการณ์แล้วไม่น่ารอดครับ
นะครับผมก็หัดเล่นฟินได้ไม่นาน
<laughs> แล้วมึงจะเลือกมาทำไม มึงทำไมไปเล่นตัวเก่งมึงอ่ะ
เล่นกูแบบ
อ่าอินดี้นะครับอินดี้ครับต้องเข้าใจครับคุณเลียวมาจะคุณเลียวจะมาพร้อมกับความอินดี้นะครับ
เล่นตัวที่ตัวเองไม่เคยเล่นเฮ้ย
ครับ
เอา
เอาแล้วครับเอาแล้วครับทำอะไรอันนี้แหละครับเอาเลยครับเอาเลยครับคิงคองเนี่ยครับไม่ใช่คิงคองนี่ครับเขาเรียกว่าอะไรครับทันเดอร์ครับยิงมันครับยิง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 มันไอ้เฮียเนี่ย โอ้ยมึงมึงไม่ตามเหรอเฮ้ยหรือมึงตาย มึงอยู่ไหน
เฮ้ย
โอ้ย
นี่ครับ
เซ็งเลย
อะไรวะ
เตรียมเลยเตรียมเลยมึงเตรียมจุดพลุเลย skill แรกมึงอะ
แป๊บแป๊บแป๊บ
มาเลยมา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 จุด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 เออเออมันต้องอย่างนี้ยิงยิงมันดีมึงมึงทุรออะไรเอออย่างนั้นล่ะสวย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 กวนตีแล้วกวนตีแล้วมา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  เออนั่นละนั่นละนั่นละ เอามันดิเอามันดิเอามันดินี่ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เฮ้ยกูขอรีเลยเลย เอออุ้ยเหี้ย เฮ้ยเฮ้ยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
อูสเตปเปิล
เอ้ยขนาดนี้ก็เมามันมากครับ
เฮ้ย ค้าง
คุณด้ามครับคุณเข้ามาชมหรือยังครับผมรับผมแล้วนะ คุณด้ามฮัลโหล
เฮ้ย โอ้โหแม่ง น้องแมทใจเย็น
อ้าว
เฮ้ยอะไรอะมึง
เฮ้ยมัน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 มี skill นั้นมันน่ะ
อะไรครับ skill นั่น
skill สองมันน่ะมันสามารถดูหวาดได้ดูหวาดได้
อืม
เดี๋ยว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 ผมเตรียมดึงละผมเตรียมดึงละ มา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 เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เฮ้ยเอา
โอ้ยดึงเว้า
ทำอะไรของคุณครับ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
เฮ้ยเอาใคร
อย่าพึ่งอย่าพึ่งมึงเตรียมจุดพูมึงมีซูมมึงก็ซูมไปสิครับ skill ulti มึงอ่ะ
ยังไม่ซูมครับรอลาดครับ
มึง ซูมอ้าวเฮียมึงตอบอย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ยเอาวะ
อินดี้มากไอ้สัส
เอาวะ
มึงอินดี้มากมามามาเอาตัวเฮียเนี่ยตัวเฮียเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย ยิงมันยิงมันเอออย่างนั้นล่ะ ถอยมาถอยมาไอ้นี่มี double damage ถอยมามึงอ่ะ เออ
บาทแป๊บ
ขนาดนี้ผมก็ ตี creep นะครับ มาครับเราเตรียมตัวบวกนะครับ
แป๊บหนึ่งครับรอของแป๊บ
เฮ้ยใครเขาใช้นกวะเฮ้ย ไอ้เหี้ยกูว่าอยู่ไอ้สัสของกูไม่มา
กูกู เฮ้ยน้องแมท
อ่าครับ เฮ้ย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  มาครับเตรียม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 
เอามัน เดี๋ยวแป๊บมาหน้าหมด
โอ้ย อุ้ยเหี้ยดึงโดนคลิปไอ้สัตว์ มามามาบวกเลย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 กวนตีแล้วเนี่ยมึงมาดิเฮ้ย มึงย่อควยอะไรวะ เฮ้ยนี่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 โซโซโซไอ้เฮียฟิตโซ เอาวะที่ยิงอุ้ยไม่ทันแล้ว เฮ้ยทำไมมึงช้าจังวะเลียว
เอ้ย โอ้ผมก็เล่นกินครั้งแรกครับ
เอามึงเล่นมาทำไม
มันเป็นเป็นสเต็ปครับ
ไม่ใช่สเต็ปเขาเรียกว่าอะไรวะเฮ้ย เฮ้ยกูเปิดไมค์ยังวะกูเปิดไมค์ยังวะ
เกม ครั้งแรกเสมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปเช็คก่อนว่ากูเปิดไมค์ยัง เออ
เชี่ย อัดมาไม่เปิดไมค์อัดทำควยเลย
เห็นนะ อ่าเตรียมตัวเตรียมตัวนะครับเตรียมตัว
แล้วรอ รอจุดปุ๊แบบ
รออ่าถอยมาก่อนถอยมาก่อนไอ้ไอ้ไอ้นั่นหายอ่ะไอ้โซหายโซ
วินวอล์กนะครับ
แป๊บหนึ่งนะครับมาแล้วครับเมื่อกี้ก็มีปัญหานิดหน่อยครับ
เฮ้ย
อ่าครับดึงแล้วครับผมดึงแล้วครับผมดึงแล้วครับ ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว ดึงแล้วกูดึงแล้ว ไอ้เหี้ย
โดนโดนโดน
ฮะ ต้องบอกกูทำไมล่ะมึงยิงคลิปสิครับมึงถอยมาทำไมกูถอยมาเพิ่มเลือด โอ้มึงให้คลิปตีกูทำไมเนี่ย นี่ <laughs> มาเลยมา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 
มามา
เอามันดิครับเอามันดิครับ เอามันดิครับ
เฮ้ย
โอ้มึงทำอะไรครับ
เฮ้ย
มึงทำอะไรของมึงครับ เอามันเลยครับเออเฮ้ยเฮ้ยมึงตามดิตามตามตาม
นอแมทนอแมท
โอ้ยนอแมน ถอยมาเลยถอยมาเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
อ่าสม
ช่วยเรา วิ่งมาวิ่งแล้ว
โอ้ยนอแมท
มึงถ่วงทีมกูไอ้สัส
อืมอืม
มึงน่าเกิดมา ในใจจริง
ใช่ไหม
เฮ้ย ให้กูออกก่อนได้หรือเปล่า ปวด ปวด
อืมกูได้คนหนึ่งกูก็ดีใจแล้วไอ้เหี้ย
ออกออกก่อนจะคุณ
ได้ตัวหนึ่งกูก็ดีใจแล้วไอ้เหี้ย
เรื่องคุณครับ
อืม ทำไมมึงเวลน้อยจังวะเฮ้ย มึงดูนอแมทไอ้เหี้ยแม่งเล่นโคตรกากเลยไอ้สัสดูดิ
โอ้เยอะเลยครับ
กูคิดว่ามึงกากแล้วนะเลียวแม่งนอแมทแม่งกากกว่ามึงว่ะ
เขาหัดเล่นใหม่หรือเปล่าครับ
เขาไม่ได้หัดเล่นเลยแม่งโดนแบนอย่างนี้ไม่ได้หัดเล่นใหม่แน่นอน มึงคิดดูดิคนโดนแบนมันต้องเล่นแล้วออกหลายๆครั้งเฮ้ย มันต้องเล่นกากแน่ๆเลย ดูดิมันกดตามกูเนี่ยมึงดูมึงดูนอแมทโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะดึงแล้วนะ เตรียมไว้เตรียมไว้มาเลยมาเลย โอ้ ไอ้เหี้ย
โอ้ยเก็บจุดกู้แล้ว
ไอ้เหี้ยเฮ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 ้ยเกิดอาการมันจะหลุด
เฮ้ย เฮ้ย น้องแมทโอ้
เย้มาเลยบวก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 เลย นี่นี่นี่มึงซูมดิเฮ้ย ถอยไปเลยถอยไปเลย นอแมททำอะไรนอแมทมึงทำอะไรเนี่ย เฮ้ยของไม่มีซื้ออะไรเลยเหรอ โอ้นอแมทเอ้ย เฮ้ยมึงดูนอแมทดิเฮ้ยไม่ซื้อเหี้ยอะไรเลย มึงดู
ไม่ออก
ไม่ออกของอีเหี้ย
ครับนะครับ
แม่งมึงมาเล่นได้ไงเนี่ยโอ้ใครแนะนำมึงเล่น HoN เนี่ยนอแมท ใครแนะนำมึงเล่นฮอนเนี่ย
เฮ้ยใจเย็น เอามัน
ใครแนะนำมึงเล่นฮอน
ไปช่วย
เออซูมตัวนั้นล่ะ
ตัวหลัง
เฮ้ย เออ
ดูไปแล้ว สวย สวย
ให้กูบ้างก็ได้กูจะออกของ
เออเออ
นอแมทมึงเล่นเป็นไหมเนี่ยกูไม่สงสัยเลยว่าทำไมมึงโดนแบนเนี่ย
เฮ้ย
มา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  โอ้ย ยิงมาเลยยิงมาเลยยิงฟรีอ่ะ ถอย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 ไปมึงอ่ะมึงถอยไปดิ เออถอยไปถอยไป วิ่งไปเลยกดกดรองเท้าอ่ะเออ กดขวดกดขวดกดขวดเลือดเอออุ้ยมันมีบิงว่ะมันมีวิงอ่ะเอ้ยไอ้เหี้ย คลิปนี้คำหยาบคายอาจจะบานหน่อยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาตรงนี้วิ่งมาตรงนี้ ละนั่นละนั่นละนั่นละวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยวิ่งมาเลย นี่
เฮ้ยเฮ้ยคลิปปัง คลิปปัง
คลิปตันเนี่ยมึงมึงอย่าหลงมึงอย่าหลงภาษาบ้านเกิดเด้อ
บังครับแล้วก็คลิปปังคลิปปัง
เนี่ย อบังอบังอ่ะ นี่กูดึงคลิปอีกแล้วกูดึงมาทำไมวะ
เฮ้ยกูจะบอกทำไมเยอะแยะ
โอ้นอแมทมึงมาอะไรเนี่ยโอ้ อะไรของมึงวะนอแมท ไอ้เหี้ย นอแมทมึงเฮ้ยเลียวคุณเลียวครับคุณคิดว่านอแมทแม่งเล่นกากไหมครับ
เดี๋ยวนะ มันแจกหรือเปล่า
เออมึงดูมันไม่ออกของครับ
อืมเป็นสเต็ปตัวเอ้า
สเต็ปพี่อะไรไม่ออกของ
เดี๋ยวมันก็ไปด้วยครับ
มันไปไม่สงสัยเลยทำไมมันโดนแบนกูไม่สงสัยเลย อืมเนี่ย สิบห้าคอนเลยนะ
ฮะ
สิบห้าคอนเลย
อืม แพ้แน่นอนครับ เฮ้ย เรานำหรือเปล่า
อืม ไม่นำ ตามด้วย สิบห้ากดคอนเลยไปเล่นกับเพื่อน เล่นกับคุณดั้มอ่ะ
แม่แจก
นอแมทแม่งเกรียนนี่
เอาเอาเอาดึงดึง
กูดึงแล้ว เอาไอ้เหี้ยเนี่ย เอาเหี้ยเนี่ย มึงไปทำไมเนี่ย กลับเลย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  ไปไปเข้าฐาน แม่งนอแมทเข้ามาแจกไอ้เหี้ยมึงยังมีหน้าเข้ามาอีกนะนอแมทโอ้
เอาเอา
มึงดูครับ คุณคุณเลียวดูครับนอแมท แม่งเงินสามพันกว่า <laughs> สามพันกว่า พูดผิดครับพูดผิด มาคุณเลียว คุณเลียว ยูฮู เลียว คุณเลียว เลียวทำไมไม่พูดครับคุณเลียว
เอาไว้
เอามันเลยเอามันเลย เออ มามามาดันป้อมมันหน่อยดันป้อมมันหน่อย เอาเลยเอาเลยเอาเลยบวกเลยบวกเลยบวกเลยมึงถอยทำไม บวกไอ้เหี้ยนี่ก็ได้เนี่ย เราไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ยังไงก็แพ้อยู่แล้วไม่ต้องกลัว
เออ เออ สิบห้าสิบห้าพัง
คอนแล้วคอนเลยคอนเลยคอนเลย นอแมทกดเลยนอแมท นอแมท เฮ้ยนอแมทมึงกดดิ กดดิเฮ้ย โอ้ เออ
เออเหนื่อยจริง
เออ เดี๋ยวตัดคลิปไปเล่นอีก กับคุณดั้มเลยนะครับตัดคลิปไปเลย